ปลาคอเนาะแล้วก็ปลาบูคือคนประมาณนี้เนาะมื้อนี้กับ่มีหยังหลายทุกคนเนาะประมาณนี้แหละแบบหากินธรรมชาติเนาะพยายามเอาแย่งทางอาจารย์เพิ่นเนาะกำลังเลือกปลาซิวกุ้งอยู่ทุกคนเนาะเบิ่งมันเต้นทุกคนเอ้าเอ้ยเอากระเาบสบายดีเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งทางอาจารย์เพิ่น สยามกุุงวสันประมาณนี้ทุกคนเนาะมันสิมานหรือประมาณกันที่ตามเหกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเรื่องก่อนสิเบิงพี่น้องไปกันเลยมานหรือประมาณวาสันประมาณนี้ทุกคนเปิ้ลลงแลนะ้วเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้ประมาณอยู่ทุกคนเนาะโอ้มีหอปลาคอทุกคนมันมาน์า,าสันประมาณนี้เออทางอาจารย์ไ,ได้นี่เนาะ ตอนนี้ก็ติดตามน้อกันพี่น้องเพราะวะ่าน้องมันใหญ่เลยอ่าตะโขดงามเลยวิวสุดทุกคนนี่คือกบกรกะทันเนาะทุกคนเนะาะเฮือนใหม่เขาทุกคนเนาะแบบบานใหม่เขาเนาะอยู่บานนาจานน้อยเนาะบานใหม่มานทุกคนเนาะประมาณนี้อ่ะพิจารณาประกันใดก็ขอโทษขออภัยนเด้อพี่น้อง ืันนี้กับสิพาพี่พาน้องไปต่ำหอยเนาะต่ำกุ้งบ่แเ่นเนาะแบบกุ้งธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้สุดยอดเลยวิวทุกคนเอตอตะเบิ่งน้ำกันพี่น้องมันสิเป็นน้ดนั่นก็ติดตามนำกันมันสิเป็นน้ำไดวาซานมันนี้ได้กินหอย,อยแล้วทุกคนได้กินกุงน้งอีกแล้วเนาะ มันมานกันเดี๋ยวมีเขากระปูทางอาจารย์เพื่อนเนาะตอนนี้เพื่อนก็กำลังย่างขึ้นทุกคนเนาะเพรเพื่อนหาบกุ้งปลาสันพี่เนาะโป๊ะตเห็นบ่เจ้าถือนี่ปลาปลาบูเนาะอันนี้กระปูหัวสันกระโบลายอนไรเนาะทุกคนเนาะจิตตันกันเพื่อเสี่ยถังก่อนเนาะทุกคนเนาะป๊ะตัวเห็นบ่ขอปลาบูปลาบูตัวหนึ่งเนาะ นั้นคือปลาบูทุกคนเนาะอันนี้คือกระปูและกระหอยเนาะทุกคนประมาณนี้นี่คือปลาครับกองทุกคนมันมาอยู่เบื้องอาจารย์เพิ่นเศดทุกคนวิธีเพิ่นเห็ดกะแบบง่ายๆเนาะเข้านี่คือสิบจักละเห็ดจักเสศษใดๆเนาะเออนี่วิธีง่ายๆทุกคนเพ็่นสันเนาะเบื้องเอาทุกคนเนาะพระตัวปลาซิวโคตรลายเลยทุกคนดีบ่มีกุ้งคับกองเลยกลุ่งบ่มีเนาะแบบปลาครับกองทุกคนกลุ่บ่บลาย ลุกเป็นวันเนอะลุนี่คือหูมันลุเนาะกระปูการอะไรกระปูกัดว่าสันกับประมาณนี้ทุกคนเนาะแบบหากินธรรมศาสตร์เนาะเรากับคนดุคนมันเนาะทางอาจารย์ใหญ่เพิ่นโอ้เพิ่นผูธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อเราก็เลยไปนำกลดเพิ่นแล้วพี่น้อยตัวใหญ่ตัวเนาะว่าสันประมาณนี้เพิ่งเอาพี่น้องออปลาดุกแบบปลาบูเนาะปลาคอปลาเปนปลาดุกเด้อทุกคนเด้อขอโทษน้ำเด้อ คงฝืนกันง่ายๆทุกคนนาะแบบสันสันมันก็ตกเองว่าสันประมาณนี้เนาะนี่กลุ้งทั้งนี้ทุกคนก็กลุงมลายตืบอยู่เนาะปนกันเรยแบบก่อยลาวเนาะสุดยอดทุกคนพอได้เกาะออยูพิพี่น้องเซ็บๆจนเได้กินกัน วิธีเพื่อนเอาเด้อจานเด้อนี่นเนาะแซ่บๆซ็บนำกันโอ้พี่นอ้องเป็นตะกินขนาดเลยนี่กุ้งทุกคนมานอยู่เนาะใส่คนเดียวสีต้ากุ้งตินอยู่เลยทุกคนเนาะนี่นี่นโอ้ใสๆเลยทุกคนเนาะทั้ทงหอยทั้งกระปูเนะาะแซ่บๆทั้งปลาปลาขอ่อปลาดุกมีเมื่อด้วทุกคนอันนี้อันนี้ ปลาคอนก็ปลาบูทุกคนประมาณนี้เนาะเมื่อนี้กะบ,บุ่มีอย่างหลายทุกคนเนาะประมาณนี้แหละแบบหาก,กินธรรมศาสตร์เนาะพยายามเอาแย่งทางอาจารย์รเพื่อนเนาะนี่คือทางเจ้าของแย่งเบันเดอร์มันมานน่านเนาะแ<ส>บบง่ายๆเจ้าหน้กาเอาไปเก็บผักน้ำกันพี่น้องไปกันเลยประมาณนี้แหละเอาไปเก็บเลยเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้เอาสิก่อยประซิวเสพเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือผักเสริมเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้นี่คือผักเสริมนี่คือผักบัวเนาะทุกคนงามๆเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้พี่น้องเร็บแซ่บจังยไปน้ำกันเลยกำลังเลือกปลาซิวกุงอยู่ทุกคนเนาะเบิ่งมันเต้นทุกคนเอ้าเอ้ยพูเต้นออกตัวนึงนี่ทุกคนเนาะประมาณนี้โอ้เสบแซ่บทุกคนจังเบิกบ่พี่น้องหน้าตาผู้เลือกคอยๆเด้อรุนด่อืดอึดอืด อุ้ยโอ้ยมานี่เนาะทุกคนเบิ่งข้าเลือกบซิอยู่ทุกคนเนาะเบิ่งสุดยอดเลยจักหนกินนํากันพี่น้องแซ่บๆ่ซั่นประมาณนี้อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะประมาณนี้เนาะแบบเฮาแซ่บๆกันรวมๆกันเลยเอาตอนนี้ก็เริ่มต้นแล้วทุกคนมั้งกินนํากันแซ่บๆประมาณนี้ทุกคนเนาะ หลายคนอยู่ทุกคนเนาะประมาณนี้แบบอยู่ไฮอยู่นาคือเก่าทุกคนเนาะอมาดูมานี่เบาหลอนเพิ่นบักลอยบาหลอนประมาณนี้เนาะนี่คือแกงปลาดุกเทุกคนเด้อเซ็ตเซ็เหมือนกันแบบเห็ดบานๆเลยทุกคนเนาะประมาณนี้กินน้วกันเด้อพี่น้องเด้อเซ็ตเซ็มามันมั้าว่าจำนี่กับเคียดกับประมาณนี้เนาะขอโทษขออภัยเด้อผิดพลาดประกันได้ก็ได้นี่ก็ทางเบาวีเพื่อนเนาะเจ้าของ ใส่ยาโกบโดบประสัตว์ประมาณนี้เนาะนี่คือบาวีเพื่อนเด้อกินเลยกับโกบโดบโกบโดบเอาเขากินก่อนทุกคนเนาะอออ๋นนะประมาณนี้แหละเขากใจคลิปนี้ก็จะจบประมาณนี้เนาะแบบจะนอนบริกินได้